ทำไมต้องตั้งค่ากล้องก่อนทำไลฟ์สด สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ Boy Photo Trick นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการตั้งค่ากล้องนะฮะก่อนที่คุณจะเริ่มทำไลฟ์สดนะครับ หลายๆคนเนี่ยสอบถามเข้ามาว่าจะตั้งโหมดอะไรดี และใช้โหมดไหนในการทำไลฟ์นะฮะทำไมต้องตั้งกล้องก่อนที่เราจะเริ่มไลฟ์นะฮะถ้าเราไม่ได้ตั้งกล้องนะครับเป็นโหมดการใช้งานโดยตรงแล้วเนี่ยปัญหาก็จะเกิดแน่นอนนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะมาสาธิตให้ดูนะครับ ตอนนี้เราได้ใช้โหมดปกตินะครับนั่นก็คือเป็นโหมดวิดีโอนั่นเองนะครับ เวลาที่ผมไลฟ์อยู่ เสื้อผ้าสินค้าเนี่ยเป็นสีดำนะครับ เห็นไหมฮะ จะเห็นไหมครับว่าแสงที่เห็นเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปเป็นสว่างขึ้นนะครับ พอเอาเสื้อออก เห็นไหมฮะเขาก็จะปรับแสงให้เราด้วยเห็นไหมครับผม เพราะฉะนั้นผมเอาเสื้อสีดำเนี่ยยื่นเข้าไปนะฮะ แสงก็จะปรับสว่างขึ้น ก็จะมีความวูบวาบ และสีที่ได้ก็จะไม่ตรงนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมยกตัวอย่างอีกสีหนึ่งนะฮะ นั่นก็คือสีขาวนั่นเองนะครับ สีขาวนี่ถือว่าเป็นสีปราบเซียนเลยนะครับ เห็นไหมฮะสีขาวนะครับ เห็นไหมครับ สีก็จะเกิดความวูบวาบเกิดขึ้นนะฮะ เพราะฉะนั้นเวลาที่คนดูเนี่ยก็จะรู้สึกว่าแสงที่ได้เนี่ยไม่ตรงและรู้สึกรำคาญด้วยนะครับ เพราะว่าแสงที่ได้เนี่ยวูบวาบนะครับ เพราะฉะนั้นไลฟ์ของเราเนี่ยออกมาอย่างนี้ไม่ดีแน่นอนนะครับผม เพราะฉะนั้นนะครับการทำให้ปัญหานี้หมดไปนะครับ คุณต้องตั้งค่าตามที่ผมสอนนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปดูนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วย เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปนะครับสำหรับใครนะฮะที่จะทำไลฟ์สดนะฮะต้องตั้งค่าเมนูนี้ก่อนนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมได้ใช้กล้อง Canon EOS M50 Mark II นะฮะซึ่งเป็นกล้องที่รองรับในเรื่องของการทำไลฟ์นะฮะไลฟ์ได้สูงสุดถึง 8 ชั่วโมงนะฮะแต่ต้องมี DC Cooper หรือว่าแบตเตอรี่ dummy ช่วยนั่นเองนะครับมีเมนู Clean HDMI มีช่องเสียบไมค์และยังเป็นกล้องที่ทำ Vlog ได้ดีด้วยถ่ายภาพนิ่งสวยด้วยนะครับซึ่งวิธีการแรกนะฮะที่ผมจะเข้าเรื่องเลยละกันนะครับคุณต้องทำการหมุนโหมดนะฮะโหมดที่ใช้ในการทำไลฟ์เนี่ยเราจะไม่ใช้โหมดถ่ายรูปนะครับเราจะใช้เป็นโหมดวิดีโอนั่นเองนะฮะซึ่งทุกคนให้หมุนตามนี้นะครับหมุนเลยนะครับมาที่รูปโหมดวิดีโอแบบนี้ฮะโหมดวิดีโอแบบนี้นะครับหลังจากนั้นเนี่ยให้กดเลือกโหมดนะฮะนี่ครับเป็นระบบทัชสกรีนนะครับเข้าไปที่วิดีโอแล้วก็ตัว M แบบนี้นะฮะแล้วก็กดตกลงครับเห็นไหมฮะหลังจากนั้นเนี่ยกล้องเนี่ยก็จะให้เห็นแล้วฮะว่าเป็นโหมด M นะครับวิดีโอ M แบบนี้นะครับหรือว่าถ้าใครยังไม่เคยเข้ามาแบบนี้ก็กดไปที่เมนูได้ครับกดไปที่เมนูได้แล้วก็เข้าไปที่ตั้งค่ากล้องตัวแรกเนี่ยตกลงครับ นี่โหมดถ่ายภาพก็อยู่ตรงนี้เหมือนกันนะครับ กดตกลงเข้าไปนะครับ เราเลือกได้ว่าจะเอาเป็นโหมดอะไร เข้าได้ 2 ที่นะฮะ ก็คือเข้าตัว Q ก็ได้นะครับ กดตัว Q ก็ได้ นี่แล้วก็แตะไปที่ตัวนี้ นะครับ แล้วก็เลือกโหมดได้ แต่เราจะใช้เป็นโหมด M นั่นเองนะฮะ หรือว่า Manual นั่นเองครับ กดตกลงครับ หลังจากนั้นนะฮะ ให้ทุกคนกด Q ไป 1 ครั้งนะครับ Q นะฮะ เพื่อเช็คดูว่ากล้องวิดีโอของเราเนี่ยใช้ frame rate ที่เท่าไหร่นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมเช็คดูแล้วนะฮะ อยู่ที่ 25 เฟรม ผมจะไม่ใช้ 25 เฟรมนะฮะ ผมจะใช้อยู่ที่ 50 frame rate ครับ ตั้งไปเลยครับ หลักการในการตั้งนะฮะแบบ motion blur นะฮะ นั่นก็คือคุณต้องตั้งค่า speed shutter นะฮะ speed shutter คือโหมดตัวนี้ครับ นี่ด้านหน้าตัวนี้นะ ไว้ที่ 100 นะฮะ 2 เท่าของ frame rate นั่นก็คือตั้งค่า speed shutter นะครับ ตอนนี้เราใช้ frame rate อยู่ที่ 50 เฟรมนะครับ 50 เฟรม เพราะฉะนั้นเราต้องตั้งค่า Speed Shutter นะฮะ คือตัวนี้ตัวแรกนะครับ1/100 เนี่ย ต้องตั้งไว้ที่1ส่วน100 นะฮะ 2 เท่าของ frame rate ก็คือ 50 คูณ 2 ก็เท่ากับ Speed Shutter 100 นั่นเองนะครับ ลำดับต่อมานะฮะที่คุณจะต้องตั้งนั่นก็คือค่า f-stop หรือว่าค่ารูรับแสงนั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าเลนส์ที่มากับตัวกล้องของ Canon เนี่ยจะเป็นเลนส์ 15-45 นะครับ เปิดค่ารูรับแสงได้กว้างสุดที่ 3.5 นะครับ ซึ่งเลนส์ตัวนี้เนี่ยเป็นเลนส์ 50 มิล f 1.8 นะครับ ผมสามารถปรับค่ารูรับแสงได้กว้างสุดถึง 1.8 เลยนะฮะ เห็นนะฮะ ตั้งค่าได้สูงถึง 1.8 เลยนะครับ ถือว่าเลนส์ตัวนี้ถ่ายแสงน้อยดี ถ่ายหน้าชัดหลังเบลอสวยนะครับผม ลำดับต่อมานะฮะที่คุณต้องตั้งนั่นก็คือค่า ISO นะครับ ISO เนี่ยเวลาที่เราตั้งนะฮะให้คุณสังเกตที่หลังจอได้เลยครับ หลังจอตอนนี้เนี่ยเราเห็นไหมฮะว่าภาพมืดนะครับ กดไปเรื่อยๆครับ จนเราพอใจนะครับว่าจะเอาสว่างแค่ไหนนะครับ ดูที่หลังจอได้เลยนะฮะ อันนี้คือว่าเป็นการเช็คแบบง่ายๆเลยนะครับเห็นไหม ตอนนี้ผมดูที่ค่า ISO แล้วเนี่ยผมดูว่าประมาณ ตรงนี้ฮะ 640 ก็สว่างเพียงพอแล้วในการไลฟ์นะครับ เพียงเท่านี้นะฮะคุณก็ ตั้งค่าก่อนที่คุณจะเริ่มไลฟ์ได้แล้วนะฮะ แต่อย่าลืมนะฮะว่ากล้องตัวนี้มีการ save พลังงานด้วยนะครับ เวลาที่คุณไม่ได้ใช้กล้องหรือว่าปล่อยให้กล้องตั้งนิ่งๆเนี่ย2 นาทีเขาก็จะปิด และอีกอย่างหนึ่งนะฮะ เวลาที่เราจะไลฟ์นะฮะ เราต้องปิดเมนูทั้งหมดนี้เพื่อไม่ให้ตัวหนังสือตัวนี้ไปขึ้นรบกวนที่หน้าจอคอมพิวเตอร์ของเรา ก็เข้าไปที่เมนูครับ แล้วก็ ตั้งค่าพื้นฐานตรงนี้ครับ ตกลงนะฮะ ตกลงนะฮะแล้วก็เลื่อนมาเรื่อยๆนะครับ มาที่เมนู ที่ 9 นะครับ แสดงข้อมูล HDMI นะครับ ตรงนี้ผมจะตั้งไว้ที่ FHD นะครับ หรือว่า Full HD นั่นเองนะครับ ตั้งตรงนี้เรียบร้อยแล้วเนี่ย ตัวหนังสือที่เรากดอยู่ตรงนี้เนี่ยจะไม่ไปปรากฏที่หน้าจอของลูกค้านะครับ แต่เราสามารถตั้งค่าได้นะครับลำดับต่อมานะเราเข้าไปที่ Setting ตัวนี้ครับ นี่ Setting ตัวนี้ ตกลงนะฮะ Setting ตัวนี้เนี่ยจะเป็นการตั้งค่าในเรื่องของการประหยัดพลังงานนะครับ เห็นไหมฮะ หน้าจอปิดเนี่ยเราจะทำการ ตั้งไว้ที่ 30 นาทีนะฮะ ส่วนปิดสวิตช์อัตโนมัติเนี่ยเขาจะไม่ให้ปิดนั่นเองนะครับ เพราะว่ากล้องเวลาไลฟ์เนี่ย ปกติแล้ว 2 นาทีเขาก็จะตัดนั่นเองนะครับ แต่เราตั้งไว้ไม่ให้ปิดสวิตช์นะครับ เพราะฉะนั้นกล้องก็จะไลฟ์ได้ยาวๆเลยนะฮะ แต่ว่ากล้องรุ่นนี้เนี่ยจะมีปัญหานิดหน่อยนะนั่นก็คือ 30 นาทีหน้าจอจะดับนั่นเองนะครับ แต่ว่าถ้าถึง 30 นาทีแล้วจอดับแต่กล้องก็ยังทำงานอยู่ แค่คุณกดชัตเตอร์เบาๆนะฮะกล้องก็จะพร้อมทำงานเรียบร้อยแล้วนะฮะก็สามารถไลฟ์ต่อได้ยาวๆนะฮะถึง 8 ชั่วโมงนะครับ เพียงเท่านี้นะฮะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มไลฟ์นะฮะคุณตั้งค่าแบบนี้ได้เลยนะครับ สามารถนำไปไลฟ์ใช้ได้ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะฮะโดยเฉพาะ Canon นะครับ ตั้งแบบนี้ตั้งใกล้เคียงกันใช้งานได้เลยนะครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เป็นการตั้งค่าก่อนที่คุณจะเริ่มไลฟ์นะฮะใช้กับกล้อง Canon ได้ทุกรุ่นนะครับ แต่ถ้าใครอยากรู้นะฮะว่ากล้อง Canon M50 Mark II เนี่ยไลฟ์ออกมาสีสันเป็นยังไงบ้าง สามารถคลิกเข้าไปดูได้นะครับ เพราะว่าผมได้ทำในเรื่องของการไลฟ์สำหรับรุ่นนี้แล้วนะครับ คลิปนี้นะฮะก็จะเป็นการสอนสำหรับมือใหม่นะครับ ที่ยังไม่รู้ว่าจะตั้งค่ายังไงดีก่อนที่คุณจะเริ่มไลฟ์ใช้ได้ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับสำหรับการตั้งค่าแบบนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วย เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปนะครับ ส่วนวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ